สวัสดีค่ะ เรามารับฟังนิยายสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ นิยายเรื่องสั้นนี้มีชื่อว่า ตกปลาที่ลำน้ำพองค่ะ ด้ามเบ็ดก้านยาวประมาณ 3 เมตร วางเรียงรายอยู่ริมตลิ่งลำน้ำพอง ซึ่งเป็นจุดหมายที่ใครๆต้องอยากมาที่นี่กันทั้งนั้นค่ะ ถือว่า สายลำน้ำพองแห่งนี้เป็นหัวใจของชาวบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ ครอบครัวนี้อยู่กัน2คนค่ะ สามีมีชื่อว่ากัน ภรรยามีชื่อว่ากุ้งนาง พวกเขาสองคน เป็นสามีภรรยาอยู่กินด้วยกันมานาน10 กว่าปีแล้วค่ะ กันกับกุ้งนางมีฐานะค่อนข้างยากจนมาก ด้วยต้นทุนที่เริ่มมาจากศูนย์ เลยทำให้พวกเขาทั้งสองคนต้องดิ้นรน อะไรที่ทั้งสองคนพอที่จะหาได้แบบไม่ต้องซื้อเพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว พวกเขาก็ทำได้หมดละค่ะ กุ้งนางเป็นผู้หญิงที่ยังดูสวย ขาว สูง หุ่นเพรียว รูปร่างสมส่วน เวลาเธอไปไหนมาไหนกับสามี เธอมักจะใช้ผ้าห่อหุ้มใบหน้าของเธอ อันเรียวๆ สวยๆ ของเธอค่ะ เพื่อกันแดดกันฝน เป็นส่วนมาก และกุ้งนางก็ชอบ มานั่งตกปลาที่ริมตลิ่งลำน้ำพองกับสามีอยู่เป็นประจำ มาตั้งแต่เช้ายันค่ำ เพราะเธอชอบที่นี่ อากาศดีและสบาย ลมเย็นพัดโชยมา พร้อมกับไอน้ำเย็นๆจากผิวน้ำลำน้ำพอง ทำให้เธอติดใจกับที่นี่ บวกกับมีร่มต้นไม้ใหญ่ ที่ร่มรื่น เสียงน้ำไหลซัดคลื่นเซาะ ริมตลิ่ง ด้ามเบ็ดก้านยาวที่ปักอยู่เพื่อรอให้ปลามากินเหยื่อ กันเมื่อเห็นเบ็ดกระดุกกระดิกไปมา เขาถึงกับ ตื่นเต้น ทุกครั้ง แต่ในเมื่อ ปลายังไม่มากินเหยื่อ กันก็ลุกลุกนั่งนั่งนอนนอน เพื่อลุ้นกับการตกปลาในครั้งนี้ค่ะ เขาเอาเบ็ดมาประมาณ10หลังได้ ความหวังว่าจะได้นำปลาไปประกอบอาหาร เช่น ต้ม ย่าง และเมนูอื่นๆอีกมากมายที่กันกับกุ้งนางได้ชอบทำกินกันค่ะ ในตอนเย็นกับภรรยาของเขาที่บ้านหลังเล็กๆ การมีอายุตอนนี้ประมาณ 30 ปีแล้วค่ะ ส่วนกุ้งนางก็มีอายุประมาณ 30 ปีเช่นกันค่ะ กันกับกุ้งนางคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ด้วยกัน พวกเขาทั้งสองคนรู้ใจกันอย่างลึกซึ้ง จึงได้ตกลงแต่งงานกันเมื่อ 10 ปีก่อน มาถึงทุกวันนี้ กุ้งนางกับกันสนิทกันมาก จนดูเหมือนว่าพวกเขาเป็นทุกอย่างให้กันและกันได้ดีค่ะ กุ้งนางเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับกัน เครือญาติผู้ใหญ่ต่างก็คอยดูแลอยู่ห่างๆอยู่เสมอค่ะ เพราะในหมู่บ้านมีแต่ญาติผู้ใหญ่ที่กันแล้วก็กุ้งนางคอยนับถืออยู่หลายคน พ่อแม่ของพวกเขาก็ยังไม่แก่มากเท่าไหร่ แค่อายุ 50-60 ปี ยังพอที่จะหาเลี้ยงตัวเองได้ เพื่อแบ่งเบาภาระของลูกๆทั้งสองคนค่ะ ด้วยความที่เห็นใจลูกๆเรียนจบแค่ม.3 ไม่ได้ไปทำงานที่ไหน ไม่ได้ไปทำมาหากินต่างจังหวัด ได้แต่ทำมาหากินตามหมู่บ้าน ตามฤดูกาล แต่พวกเขาเน้นๆ เรื่องตกปลา หาปลาในลำน้ำมากกว่า จึงทำให้สองสามีภรรยาได้ใช้ชีวิตคู่แบบสบายๆค่ะ วันไหนโชคดี ตกปลาได้เยอะ กินไม่หมด พวกเขาก็เอาไปขายทำทุนต่อชีวิตไปเรื่อยๆ ก็ยังโชคดีหน่อยที่ทุกคนในหมู่บ้านชอบกินปลาติดเบ็ด เพราะเป็นปลาที่หายากและตัวใหญ่ อย่างเช่น ปลาโด ปลานาง ปลาตะเพียน หรือปลาช่อน สารพัดปลาที่จะติด แต่ส่วนมากก็ขายดีอยู่แล้วค่ะ เพราะทุกคนในหมู่บ้านชอบกินปลาพวกนี้ เนื้ออร่อย และก็มีรสชาติที่ดี ก้างก็ไม่ค่อยจะติดคอ ก้างไม่เยอะค่ะ โดยเฉพาะปลาโด ปลาตะเพียน กุ้งนางชอบเอามาทำส้มปลาไว้กินนานๆ และเธอก็นำไปขายได้ สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวของเธอค่ะ ปลาติดเบ็ดแต่ละที กุ้งนางยิ้มหวานเลยทันที เมื่อรู้ว่าวันนี้เธอจะโชคดีแล้ว จะได้มีรายได้ ไม่เสียค่าเหนื่อยเปล่า กุ้งนางลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจสามีอยู่เสมอ เมื่อสามีดึงด้ามคันเบ็ดขึ้นมาจากน้ำเพื่อเอาปลาจากคันเบ็ดนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะ การ รู้เรื่องและใจรักเรื่องนี้มากๆ เขาได้เตรียมพร้อมอุปกรณ์ตกปลามาทุกอย่าง เขาไม่เคยพลาดในเรื่องตกปลา ทุกครั้งเลยค่ะ ที่เขาไปแต่ละที่ ต้องมีกุ้งนางไปด้วยคนค่ะ วันนี้ปลาติดเบ็ดเยอะนะกัน ใช่ ใช่ใช่กุ้ง สงสัยปลาขึ้นน่ะ เพราะช่วงนี้ปลาหน้าฝนน่ะ ฝนมันตกบ่อย ตกแทบทุกวันเลยนะ ทำให้น้ำป่าไหลหลาก น้ำแดง ปลามันก็เลยรู้สึกดีใจและตื่นเต้นกับสายน้ำป่าน่ะ สายฝนใหม่ๆเนี่ย เขายิ่งชอบเลยแหละ ซึ่งเขาเรียกกันว่า น้ำขึ้นให้รีบตักยังไงล่ะ ซึ่งในน้ำมีอะไรตั้งมากมาย ที่รอเราอยู่นะ กุ้งนาง แล้วก็เปรียบเสมือนได้ว่า เป็นเงินเป็นทองของพวกเราเลยล่ะ อ๋อ กุ้งนางเข้าใจแล้วจ้ะ เพราะอย่างนี้นี่เอง ปลาเลยไม่ได้ไปไหน ปลาไม่ทันได้ระวังตัว มันตื่นเต้นมากๆ และพวกมันก็ดีใจมากๆ เมื่อได้เห็นน้ำฝนหรือน้ำป่า มันก็เลยคอย ไม่ทันได้ระวังตัว พวกเราก็เลยจับปลาได้ง่ายแบบนี้ไงล่ะจ๊ะ กัน คงอย่างนั้นแหละกุ้งนาง อ๋อ แน่ พูดเดี๋ยวนี้ก็มาเดี๋ยวนี้เลยนะ ปลาน่ะ มาติดเบ็ดแล้วกุ้งนางเอ้ย หลังนั้นแหละ ปลาติดแล้วน่ะ ไปดูสิ ไหนไหน กัน อุ๊ยจริงด้วย ปลาติดเบ็ดจริงๆด้วยกัน เดี๋ยวกุ้งนางจะดึงมันขึ้นมาเองนะ ระวังระวังหน่อยนะ กุ้งนาง ตลิ่งมันชันน่ะ ทั้งลื่น เดี๋ยวจะตกลงไปในน้ำเอาซะหรอก จ้ะกัน ไม่ต้องห่วงกุ้งนางหรอกนะ เดี๋ยวกุ้งนางจะโชว์ฝีมือ การดึงเบ็ดขึ้นมาเอาปลา คันนี้เองจ้ะ การพูดด้วยความเป็นห่วงภรรยาของตัวเองมากในตอนนั้น ความรู้สึกของเขาเป็นห่วงมาก และคิดว่าภรรยาของเขา ต้องทำได้ เขาลุ้นอยู่กับภรรยาของเขาอยู่นาน สบายมากเลยจากกันปลาตัวใหญ่มากเลยน่ะเดี๋ยวกุ้งนางจะดึงมันขึ้นมาแล้วนะ จ้ะ กันกับกุ้งนางทั้งยิ้มและหัวเราะสนุกสนานมาก ด้วยความที่มีความสุขหากินแบบเรียบง่ายหาไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเรารู้จักทำมาหากินโดยไม่ทำให้ใครคนอื่นเขาเดือดร้อน พวกเขาก็มีความสุขมากแล้วค่ะ และแล้ววันนี้ทั้งวันสองสามีภรรยาก็ได้เก็บข้าวของกลับบ้านอย่างมีความสุข ใบหน้าและลำตัวที่อาบเติมเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและความเหนื่อยล้า การตอบโจทย์มันคุ้มค่ามากกับพวกเขาจริงๆค่ะ พวกเขารอคอยมาทั้งวันเพื่อที่จะได้ปลาตัวใหญ่กลับบ้านได้ปลาตั้งหลายกิโล แถมมีแต่ปลาเนื้ออ่อนทั้งนั้นเลยค่ะกว่าจะมาถึงบ้านก็แทบจะค่ำมืด ไฟในแต่ละหมู่บ้านแต่ละหลังก็เริ่มมีแสงไฟฟ้าลิบลี่แล้วกุ้งนางรูปร่างบอบบางนั่งกอดเอวสามีอยู่ทางด้านหลังขณะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ด้วยความที่เหน็บหนาวจากสายลมสายฝนตกปรอยๆในขณะนั่งรถกลับบ้าน ด้วยฝนรินปรอยๆบวกกับฟ้าร้องโครมโครมในระหว่างนั้นเธอทั้งกลัวใจสั่นกลัวเสียงฟ้าร้องไปหมดมืออีกข้างของเธอถือกระติกแช่เย็นฟริตปลามาที่บ้านกลัวว่าปลาจะเน่ามืออีกข้างของเธอกอดเอวสามีอย่างแน่นในใจของเธอภาวนาขอให้ตัวเองและก็สามีถึงบ้านอย่างปลอดภัยและก็ให้ถึงบ้านเร็วๆด้วยค่ะ ทั้งลมทั้งฝนทั้งหนาวกับการเปียกปอนจากฝนตกปรอยๆในที่สุดพวกเขาก็ผ่านมาได้ถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ กุ้งนางทันทีที่มาถึงบ้านเธอก็รีบวิ่งแจ้นเข้าครัวเลยทันทีเพื่อที่จะเร่งรีบทำปลาให้ทันเวลาก่อนที่มันจะเน่าซะก่อน กลัวว่าเธอกับสามีจะไปวันนี้จะเป็นศูนย์เปล่าจะไม่ได้อะไรเลยค่ะ และอีกอย่างถ้าปลาเน่าขึ้นมา กุ้งนางเองก็จะขาดรายได้ในวันนี้ และเธอก็จะได้ทำเมนูอย่างเดียวคือเอาเป็นปลาร้า หมดทุกตัวเลยค่ะ ซึ่งกุ้งนางเป็นห่วงมากๆเธอไม่ต้องการทำปลาร้าแต่เธอต้องการนำปลาสดๆไปขายในหมู่บ้าน และจับจ่ายใช้ซื้อของใช้ส่วนตัวมาใช้ภายในบ้านค่ะ กุ้งนาง ชอบเมนูต้มปลามากที่สุด เธอ ชอบเอาปลานางมาทำต้มปลากินกับสามีของเธออยู่เป็นประจำและเธอก็ออกไปกับสามีแบบนี้เรื่อยๆค่ะ ในนาทีที่เธอมาถึงบ้านเธอก็ลืมความกลัวของเธอหายไปเลยค่ะในแวบเดียวเมื่อมาถึงบ้าน ในเวลาเดียวกันด้วยความเร่งรีบนาทีเร่งด่วนของเธอนั่นเองค่ะ การได้แต่ทึ่งกับภรรยาคนสวยของเขาว่ากุ้งนางเป็นคนที่เข้มแข็งและอดทนหนักแน่นมากๆเป็นทุกอย่างให้กันและกันได้จริงๆกุ้งนางไม่เคยเป็นคนเห็นแก่ตัว และไม่เคยห่วงตัวเองมาก่อนที่จะทำอะไรอะไร กันรู้สึกผิดที่ทำให้กุ้งนางลำบากกับเขามานานนับ10 ปี ขนาดลำบากขนาดนี้กุ้งนางเองก็ยังไม่เคยบ่นสักคำ เป็นความรักที่แท้จริงที่กุ้งนางมีให้กับกันจริงๆค่ะ ทั้งที่ภรรยาของเขาก็สวยกว่าใครๆในหมู่บ้าน แต่กลับเป็นคนที่กุ้งนางเลือกที่จะมาใช้ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวกับเขา ถึงแม้จะลำบาก ขนาดไหนก็ตามกุ้งนางก็ไม่เคยบ่นค่ะ การยิ่งเห็นนิสัยของภรรยาของตัวเองและความอดทนกันก็ยิ่งหลงรักภรรยาของเขามากขึ้นและพยายามตามหาแนวทางหาวิธีทางหาเงินให้เข้ามาครอบครัวได้เยอะๆเพื่อที่จะไม่ให้กุ้งนางภรรยาของเขา ได้ลำบาก อีกต่อไปและจะทำให้กุ้งนางได้สบายมากขึ้นถ้าเขาได้งานการที่ดีทำค่ะ ค่ำคืนนี้กว่าสองสามีภรรยาจะทำอะไรภายในบ้านเสร็จ สองสามีภรรยาได้ทำเมนูกับข้าวต้มยำปลานาง เวลากินข้าวของพวกเขาก็ประมาณ3 ทุ่มพวกเขากินข้าวอย่างมีความสุข พรุ่งนี้จะออกไปตกปลาอีกไหมกัน กุ้งนางนอนอยู่ข้างๆสามีพร้อมกับถามขึ้น หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ ไปสิแต่การไปคราวนี้กุ้งนางอยู่เฝ้าบ้านแล้วนะ น้ำเสียงของกันไม่อยากให้ภรรยาตัวเองไปลำบากด้วยอีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผลสำหรับกุ้งนาง กุ้งนางคงอยู่บ้านไม่ติดแล้วล่ะกัน ถ้าไม่มีกันอยู่ด้วย กุ้งนางก็คงอยู่ไม่ได้หรอก สรุปว่าจะไปด้วยกันใช่ไหม ใช่จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กุ้งนางจะไปเป็นเพื่อนกันนะ ไปเหมือนเดิมนี่แหละ กุ้งนางไปไหนมาไหนกับสามีของเธอจนเคยตัว คำพูดที่สามีห้ามปรามไม่ให้ไปด้วย จึงไม่เป็นผลสำหรับเธอค่ะ นิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านได้จบลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะอินไปกับสองสามีภรรยาคู่นี้ ที่คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ ไม่ว่าจะทุกข์จะสุข พวกเขาก็พร้อมที่จะย่างก้าวเดินไปด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆในคลิปหน้า ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน ฟังแล้วขอให้มีความสุขมากๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ